สวัสดีครับ วันนี้ มาวิ่งครับ มาวิ่งที่สัตหีบ ที่หาดน้ำใสครับผม ก็ตอนนี้ก็เวลา ตี 4:34 นาทีครับผม ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 3ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปวิ่งครับผม อันนี้จะเป็น เบอร์วิ่งนะครับผม 1747ครับผม วิ่งเทรลระยะทาง 14 กิโลครับผม อันนี้ก็เป็นการวิ่งเทรลครั้งแรกของผมครับผมก็ รู้สึกตื่นเต้นนะผมที่ ได้มาวิ่งรายการจะเป็น โฮย่าโฮเทลโฮย่าเทลครับผมโฮย่าเทล 2023 ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 สิงหาคม 2566 ครับ เดี๋ยว ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่จุดสตาร์ทครับผม ผมเริ่มวิ่งตอน 6:30 ครับผม ตอนนี้ก็ตี 4:43 ครับผม ก็มีเวลาเตรียมตัวอยู่ประมาณชั่วโมง ถึง 2 ชั่วโมงครับผม เดี๋ยว ผมจะ ไปดูว่าในข้างในมันมีอะไรบ้าง ก็ ไปกันครับ เมื่อเรามาถึงสถานที่วิ่งแล้วเราก็มาดู ป้ายครับผมว่าระยะทางที่เราจะวิ่งเขาจะออกตัวตอนกี่โมงครับผม อันนี้ก็คือจะเริ่มปล่อยตัวตอน 6 โมงครับผม แล้วก็จะมีแผนที่ให้ดูครับผมว่า เราจะวิ่งไปที่ไหนบ้างครับผม และไปกลับตัวที่ไหนอะไรยังไงครับผม เราก็มาดู ไว้ก่อนครับผม ไว้คร่าวๆว่า เราต้องวิ่งไปที่ไหนบ้างครับผมจะได้รู้ครับ มันก็จะมีระยะวิ่งอยู่ทั้งหมด 4 ระยะครับผม ผมวิ่งที่ 4 กิโลครับผม มันจะเริ่มต้นที่ 7 ครับผม 14 กิโล 34 กิโลครับผม และก็สุดท้ายก็คือ 68 กิโลครับผม วิ่งเทรลครับ 68 กิโล ถ้าผมจำไม่ผิดถ้าวิ่ง 68 กิโลมันน่าจะปล่อยตัวตอน ตี 3หรืออะไรนี่แหละครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอน เริ่มออกตัวครับผม คน จุดสตาร์ทอยู่ข้างหน้าครับผม อันนี้คือปล่อยไปแล้วนะครับ ปล่อยให้ออกตัวไปแล้วครับผม บรรยากาศก็เป็นริมทะเลครับผม แล้วเขาจะมีการจุดไฟครับผมนี่จะเป็นไฟแล้วก็มีพารามอเตอร์บินผ่านครับผม ออกตัวแบบยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะมีเสียงเพลง เพื่อชีวิตปลุกใจครับผม ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะผม ก็จะเป็นเสียง ดนตรี เหมือนบางระจันนะผม น่าจะเป็นเสียงบางระจัน เพลงบางระจันก็จะมาวิ่งกับพี่ครับผม มันเป็นการวิ่งครั้งแรกของผมก็มาวิ่งกับพี่ครับผม ชวนแกมาวิ่งด้วยครับผม บรรยากาศค่อนข้างดีมากครับผม นี่ ริมชายหาดเลยผมก็จะเราจะวิ่งริม เลียบชายหาดไปก่อนนะผม น่าจะประมาณ 1-2 กิโลนะผม วิ่งเลียบชายหาด เราเห็น เนี่ยผมเห็นบรรยากาศทะเล แล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหน้า ภูเขาข้างหน้านี่คือ ที่เราจะต้องผ่านไปนะผม เนี่ย บรรยากาศ6 โมงเช้าอากาศ รู้สึกว่าอากาศจะสดชื่นมากครับผม บรรยากาศดีเย็นสบาย อันนี้ผมก็จะ กำลังเดินอยู่เดินเก็บบรรยากาศนะครับผม เดินเสร็จก็จะทำการวิ่งนะผม นี่ ก็จะมีพารามอเตอร์บินผ่านนะผม มีพารามอเตอร์บิน คนก็จะ เดินชมวิวครับ อันนี้ก็เริ่มวิ่งแล้วครับผม เริ่มวิ่ง ขึ้นวิ่งเข้าไปในป่าแล้ว อันนี้คือบรรยากาศ ในการวิ่งครับผม ก็ ทิวทัศน์ก็สวยงามดีครับผม อันนี้ก็วิ่งลงเนินครับ ก็สวยงามดีครับผม ก็ใครที่อยากจะมาวิ่งเทรลเป็นประสบการณ์ก็ มาวิ่งได้ครับผม ผมว่ามันสนุกดีนะ มันอาจจะเหนื่อยไปหน่อยครับผม เริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นที่ระยะทางไม่ไกลก่อนนะผม เมื่อเราคุ้นชินแล้วเราค่อยวิ่งระยะทางที่มันไกลขึ้นก็ได้ครับผม อันนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะผม เริ่มเดินเป็นส่วนใหญ่ละ เริ่มเหนื่อยเริ่มเดินละ เพราะว่ามัน ใกล้จะเข้า ก็น่าจะได้ประมาณ 8-9 กิโลแล้วผมที่ผมวิ่งมาเนี่ย 8-9 กิโลละ ก็เริ่มเหนื่อยแล้วรองเท้ามันระบายความร้อนไม่ดีด้วยครับผม มันร้อนแล้ววิ่งต่อเนื่องไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น มาถึงจุด สะพานนะผม วิ่งเลาะสะพานมาก็จะมี ริมป่ากงกลางครับผม เนี่ยริมชายหาด ริมชายทะเล บรรยากาศค่อนข้างสวยนะ ก็มาชมวิวได้ครับผม ไม่ต้องมาวิ่งก็ได้ครับผม มาชมวิวได้ อยู่ที่หาดน้ำใสครับผม สัตหีบ ระยองครับผม ก็จบการ